ต้นน้ำนะคะคือจบสถาบันพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังนะคะก็ทำธุรกิจครอบครัวมานะคะตั้งแต่เรียนจบเลยแล้วก็ทำปีนี้ก็ร่วมจะ30 ปีแล้วค่ะ ตอนเด็กๆนะ 4-5 ขวบเราก็ตื่นเช้ามาเราก็เอ๊ะทำไมแบบราวมันเต็มเอ๊ะมันคืออะไรเนี่ยมันเป็นอะไรในบ้านเราถึงเสื้อผ้าเยอะจังเลยพอโตขึ้นมาหน่อยอ๋อบ้านเราเป็นรับสกรีนเสื้อ ตอนแรกก็ไปฝึกงานที่โรงผ้าโรงหนึ่งนะคะก็ทำเกี่ยวกับงานฟิล์มเพราะสมัยนู้นงานฟิล์มที่เป็นเททั้งตัวเนี่ยมันคือหาคนทำยากเราก็ไปเรียนรู้งานตรงนั้นแล้วก็หลังจากนั้นสัก6 เดือนเราก็มาทำงานที่บ้านเลยแต่ว่าเราระหว่างเรียนเนี่ยเราทำงานที่บ้านมาตลอดตั้งแต่เด็กเลยเริ่มจากใส่ถุงนะคะพับเสื้อหรือไปขายหน้าร้านเสาร์อาทิตย์ไม่มีชีวิตแบบเด็กอะค่ะก็ต้องไปขายที่จตุจักรมันสนุกดีที่จะเจอลูกค้าเจอคนใหม่ๆแล้วเขาใส่เสื้อเขาก็ชมว่าเสื้อมันดีนะคุณภาพดีเราชอบที่จะเห็นคนใส่ลายสกรีนสวยๆเรามีความฝันว่าอยากจะให้ วันหนึ่งเราจะออกแบบแล้วก็ทำให้คนใส่เสื้อลายที่เราออกแบบ อยากจะให้ผู้ใหญ่คนหนึ่งตั้งชื่อเป็นผู้ใหญ่ที่เราเคารพก็บอกพี่ๆช่วยคิดชื่อบริษัทให้หน่อยสิพี่เขาบอกว่าเฮ้ยมันไม่ได้หรอกชื่อบริษัทต้องคิดเองเราก็เอ๊ะเอาไงดีเนาะแบบจะตั้งชื่ออะไรให้มันแบบแบบเป็นมงคลอะไรอย่างเงี้ยเราก็วันนั้นไปเข้าคอร์สเป็นพี่เลี้ยงของคอร์สเด็กวิปัสสนาแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยปิ๊งมันมีธรรมะบรรยายคำว่า Lomhaijai เราก็เฮ้ยชื่อนี้ก็โอเคนะเพราะว่าเราก็ชอบนั่งวิปัสสนาเราก็เลยเอาชื่อนี้ค่ะเพราะเรารู้สึกว่า Lomhaijai เนี่ยเป็นสิ่งที่ทุกคนขาดไม่ได้แล้วมันก็คือเพื่อนแท้ของเราจริงๆ พีคๆก็คือช่วงประมาณกุมภามีนาเนี่ยมันมีกระแสของโควิดมาแล้วอันนั้นคือเพิ่งออกจากปฏิบัติธรรมนะคะแล้วก็ยังงงอยู่ว่ามันคืออะไรแต่พอมันมีกระแสปุ๊บเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ได้แล้วเราก็เลยคิดว่าต้องเริ่มทำแมสเราก็เป็นเจ้าแรกๆอะค่ะที่ผลิตแมสแล้วก็มีโลโก้ของตัวเองว่าเราใส่ใจลูกค้าอย่างเงี้ยค่ะ สินค้าของเรานะคะก็คือเราเป็นผู้ผลิตหรือผู้เชี่ยวชาญนะคะในการผลิตเสื้อยืดคอปกคอกลมนะคะหรือว่าเสื้อวิ่งเสื้อคู่นะคะตอนนี้เราก็เน้นเรื่องเสื้อวิ่งเพราะว่าเทรนด์เรื่องของสุขภาพเราก็จะมา support คือเป็นเสื้อวิ่งที่ดีที่สุดระบายอากาศได้ดีที่สุดค่ะ คิดว่าขั้นที่1เลยคือคุณภาพนะคะแล้วก็คือการ cutting ต่างๆการเย็บฝีมือหรือว่าเรื่องของราคาเนี่ยก็วางใจได้เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเรามีขั้นตอนการ R&D หรือว่าการ test สีหรือมีการ QC ทุก 5 จุดเลยมันทำให้ลูกค้าเนี่ยไว้วางใจเรา การ QC ของเรานะคะคือเริ่มต้นจากว่าเรารับผ้ามาจากโรงผ้าเสร็จเราก็ต้องมา QC เราก็ต้องมาตรวจผ้าด้วยเครื่องตรวจที่ทันสมัยนะคะมีการกลับหน้าผ้ากลับถุงผ้าเสร็จปุ๊บพอสุดที่2ปุ๊บเราไปตัดเราก็จะมีการ QC แล้วก็แปะสติกเกอร์ตำหนิไว้ว่าเราต้องหลบผ้ายังไงนะอันที่3ก็คือเป็นการสกรีนเราก็ต้องก่อนสกรีนเราก็จะดูผ้าเสร็จแล้วเราก็สกรีนพอจุดที่4ก็จะเป็นขั้นตอนการเย็บคนเย็บเนี่ยเขาก็จะเย็บเสร็จแล้วก็จะหลังเครื่องเย็บเนี่ยก็จะมี QC นะคะเป็น4ละพอ5ปุ๊บ packing เห็นจุดเห็นรอยเห็นตำหนิอะไรจากการสกรีนการเย็บปุ๊บ packing ก็ดึงออกอีกเป็น5จุดกว่าจะเป็นเสื้อ1ตัวเนี่ยเราผ่านขั้นตอน5ขั้นตอนเพื่อส่งมอบความไว้วางใจที่ดีให้ลูกค้าค่ะ ลูกค้าของเรานะคะที่เราได้รับเกียรติจากอาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์ท่านก็ได้เมตตาให้เราได้ผลิตเสื้อที่วัดร่องขุ่นนะคะแล้วก็มีของ SCG นะคะแล้วก็มีปตท.ปีที่แล้วเราได้รับเกียรติจากGQ นะคะเราผลิตเสื้อที่กันน้ำนะคะแล้วก็มีของ 7-Eleven ที่เราทำเสื้อแล้วก็จะมีพวกแบรนด์นักออกแบบต่างๆที่มาจ้างเราผลิต โอ้ก็ผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะเนาะคืออย่างที่บอกว่ามันก็มีเรื่องของประสบการณ์นะคะการบริหารงานคนหรือว่าเรื่องเทคโนโลยีแล้วก็อย่างที่บอกว่าลูกค้าเนี่ยเปลี่ยนนะคะ target group segment เนี่ยมันเปลี่ยนมากๆเลยเราเนี่ยก็ต้องใส่ใจทำการตลาดเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยได้รับสิ่งที่ดีจากสินค้าของเราอะค่ะ คืออยากให้กำลังใจทุกคนนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าในวิกฤตเนี่ยมันมีโอกาสอยากให้พวกเราเนี่ยมีกำลังใจในการที่สู้กับมันไปแล้วก็อย่าย่อท้อแล้วก็ทำให้มันด้วยความตั้งอกตั้งใจนะคะเพราะอย่างที่บอกว่าเราเองเนี่ยก็พัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องแล้วก็พยายามหาเทรนด์ใหม่ๆเพื่อที่จะพัฒนางานสกรีนงานเสื้อผลิตภัณฑ์ของเราให้ดีที่สุดอะค่ะ Lomhaijai นะคะอย่างที่บอกว่าเราอะหายใจเข้าทุกออกทุกวันนะคะโดยที่เราไม่ได้สังเกตมันอยากให้พวกเราเนี่ยมาสังเกตมันแล้วเราจะมีสติกับมันในการฝ่าฟันวิกฤต Lomhaijai คือเพื่อนแท้ที่ดีที่สุดของคุณค่ะ